สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกครั้งนะครับ LungMeeFaster นะครับ กับเกม Stardew Valley นะครับผม ก็ตอนนี้นะครับ วันนี้ฝนตกนะครับ พรุ่งนี้อากาศสดใส ดูดวงวันนี้ ดวง ทุกคนนะครับ ถ้าดู EP ก่อนก็น่าจะรู้นะว่า ผม หนักหน่วงกับการลงเหมืองมา วันนี้ดวงดีนะ ไปเหมืองอีก <laughs> ไม่ย่อท้อต่อความยากลำบากนะครับวันนี้ไม่ได้รดน้ำด้วยก็เต็มที่นะครับ โอเค เดี๋ยวผมขอเตรียมตัวนิดนึงนะ slingshot ไม่เอาเก็บไป ปุ๊บปุ๊บ มีอะไรเนี่ย สวัสดีลุงหมี แม่เห็นบทความที่เกี่ยวกับลูกในหนังสือพิมพ์อ่ะ ดูเหมือนว่าชีวิตในชนบทเหมาะกับลูกดีนะ แม่ภูมิใจในตัวลูกนะ ดูแลตัวเองดีๆ รักจากแม่นะครับ โอเค ขอบคุณครับแม่ที่ให้กำลังใจนะ เดี๋ยวผม จะต้องไปลงเหมืองแล้ว ผมขออัด energy ให้เต็มก่อนนะครับ ไปแช่น้ำไป โอเค มาถึงเหมืองแล้วนะครับ ไฟควอตนะ ผมต้องหาไฟควอตให้เจอ ตีไปก่อนนะครับ วันนี้ดวงดีนะ วันนี้ดวงดี ปอง ปองแปง ปองแปง ปอง ปองแปง ปอง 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 แข็ง มันแข็งเหลือเกิน มันแข็งเหลือเกิน นี่ โอเค แข็งมา อู้ ไอ้ปูนี่วิ่งไวด้วยนะครับ แต่ว่ามันมีระเบิดให้เรานะ เรา อย่าซิกแซกได้ไหม โอเค โอ้โห เลือดครึ่งหลอดครับ หายไปอย่างไว เดี๋ยวผมตอนนี้ผมต้องตามหาฟอยคอร์สนะครับ แล้วก็ทางลง นะ โอเค เจอทางลงแล้วนะครับ เดี๋ยวเก็บทางลงไว้ก่อน ขอเดินวนสัก2รอบ ไม่มีไฟคอร์สนะครับ ตรงนี้ไม่มี ข้างบนไม่มีนะครับ โอเค ลงไป ชั้นต่อไป ปึ๊บ ตอนนี้ไม่สนใจทองเลย <laughs> ตอนนี้ขอโค้ดก่อนนะ เพราะว่าผมจะได้ทำบันเดิลนะครับ โอ้ เดี๋ยว เดี๋ยว นี่ โอ้ เดี๋ยว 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 นี่ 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 ตี ตี อัดมุม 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 โอ้โห เดี๋ยว ดูแรงผมดิครับ ผมต้องกินอันนี้ละ นี่ ปุ๊บ มา จะเจออะไรก็มา มาดิ ไฟโค้ดมีไหม ไม่มี ตีกล่องจะมาไหม ไม่มา ได้เคสแครอทก็ยังดีนะครับ เอาไว้กินนะ อุ้ยเดี๋ยว เจอมอนเก่งๆอีกแล้ว เดี๋ยวค้างคาวจะบินอ้อมทำไมเนี่ย บินเมืองตก บินเมืองตก ไม่นะโห เนี่ยมันมาเฉียวเนี่ย รู้เยอะเหรอรู้เยอะ <laughs> รู้มากมันรู้มาก มันรู้มาก นี่มันรู้เด็กมันรู้เยอะนะ ผมไปชั้นต่อไปเลยดีกว่า อู้เดี๋ยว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  เดี๋ยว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 ผมขอเดินวนนะครับวนวนก่อนโอเคเจอทางลงตรงนี้นะครับ โอเคปุ๊บ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมโดนอัดมุมโดนอัดมุม โอเคโอเคโอเค โอเคได้ผ่าน โอเคผมกินเคฟแครอทก่อนนะครับ คือ damage มันแรงมากครับถ้าสังเกตนะเลือดแค่นี้บางทีถ้าโดนตัวหนักๆ one hit ได้เลยเนี่ยเพราะฉะนั้นอย่าประมาทนะครับกินของที่มี <laughs> Energy ไม่สำคัญแล้วตอนนี้เลือด HP นะครับสำคัญกว่านะ โอเค88นะครับ ฮิตละ13นะครับ ฮิตละ13ซิกแซก โอเคอู้เดี๋ยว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  ฟุบหลบปั๊บ ไปไปไปหนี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  เดี๋ยวกิน กินกิน วาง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  โอเคผมเจอทางลงด้านนู้นนะครับ เคปแครอทโอเคเคปแครอทยังมี อยู่อันนึง เลือดที่ผมมีเนี่ยผมจะรอดไหมถ้าผมวิ่งฝ่าไปทางเนี้ย ผมเจอทางลงนะครับเมื่อกี้โอ้3ตัว ผมรู้ละผมมีวิธีละ ผมจะเดินอ้อมฝั่งอุ้ยเดียว ทำยังไงดีเนี่ยทำยังไงดีไปไปหนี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 ปึ๊บโอเค ชั้นนี้อู้นี่เจอแล้ว <laughs> เจอแล้วปึ๊บ โอ้ทำไมมันยากลำบากจริงแค่ไฟคอร์สอันเดียวเนี่ยนะ โอเค ตอนนี้ต่อไปคือผมต้องหาทางลงนะครับเพื่อไม่เสียดาย4ชั้นที่ผ่านมานะ เพื่อที่จะได้ชั้นที่90นะครับอู้เจอเห็ดม่วงด้วย โอ้โห เดี๋ยว ทำอะไรได้บ้างเนี่ยไม่มีของกินแล้วนะครับตอนนี้คือลุ้นดวงอย่างเดียวละ ผมขอเฉี่ยวแค่ตรงนี้นะขอหาทางลงฝั่งนี้ก่อน จะเคลียร์หินตรงนี้ให้หมดเลย เพื่อหาทางลง save ไว้ก่อนนะครับคือ เพื่อให้รู้ว่าตัวเองจะได้หนีมาทางไหนนะครับ นี่โอเคเจอทางลงแล้วผมเห็นเห็ดม่วงอยู่ด้านล่างนะครับซึ่งมีศัตรูอยู่1ตัว ผมเฉี่ยวมาทางนี้ฟึบ เดินหนีไปทางนี้ โอเค success ชั้นที่90มา มีอาวุธใหม่แล้วเว้ย อันนี้ damage 24นะครับอันนี้ damage 45โอเค รอดแล้วนะครับก็ ฮู้ <laughs> มันจะรอดมาได้ อันดับต่อไปคือผมไปเอาของทั้งหมดนะครับมาก่อนนะ มีของทำ bundle เพิ่มด้วยอีกหนึ่งอัน โอเคครับ ก็เดี๋ยวผมดูก่อนนะว่าต้องใช้อะไรบ้างนะครับ อยู่ในห้องหลอม iron bar bar ทั้ง 3 อัน โอเค เตรียมพร้อมละบาร์ทั้ง 3 อันนะครับ แล้วก็ ห้องหลอมอีกอันนึงก็คือ Quartz Earth Frozen Fire นะครับ Quartz Earth Frozen Fire Quartz นะครับ Earth Frozen นะครับ แล้วก็ Fire โอเค ตอนนี้ก็ครบแล้วนะครับสำหรับ รถไฟของเรานะครับ ไปเลย โอเค ผมมาตรงนี้นะครับ อันนี้ส่วนใหญ่นะเป็น bundle แรกที่ทุกคนมักจะทำเสร็จเลยนะครับ bundle ฝั่งนี้นะ เพราะว่า มันเป็น bundle ที่สามารถหาได้ คือถ้าดูแรกเราลงไปชั้น 80-85 ได้คือเราได้เลยอันเนี้ย <laughs> โอเค furnace 1อันนะครับ แล้วก็ quartz นะครับ earth frozen แล้วก็ fire quartz นะครับ bundle complete โอเค เราได้อะไรมา geode นะครับ 5 อัน เรียบร้อยนะครับ อันนี้เป็น bundle แรกของเราที่เราทำเสร็จนะ เป็นห้องแรกเลย เราคือเหล่าจูนิโมนะครับ ผู้พิทักษ์ป่าแห่งนี้ นะเดี๋ยวพอมันเสร็จมันก็จะแบบสีวิไลแบบนี้นะครับ ซึ่งจูนิโมเนี่ยจะเอา ของขวัญอันนี้นะครับ ก็คือที่เราทำเสร็จเนี่ย ไปใส่ตรงนี้ นี่ แล้วก็จะ มีดาวขึ้น1ดวงนะครับนะเดี๋ยวคอยรอ <laughs> เราคอยดูกันนะครับ มาแล้วมาแล้วจูนิโมมาแล้วมาแล้ว เดินเข้าไป ฟรึ้งนี่ แล้วก็หยิบดาวนะครับมาใส่ตรงนี้นะ ทั้งหมดมันจะมี6ดวงนะครับ ทั้งหมด6ห้อง นะเราต้องเอาทำตรงนี้ให้เสร็จนะครับ เมื่อดาวครบทั้ง6ห้องแล้วเนี่ย ศูนย์ชุมชนตรงนี้ก็จะกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งหนึ่งนะครับ โอเค นี่คือ quest หลักๆนะครับของ Stardew Valley นะครับ ปึ๊บ พอจบจากนี้แล้วทำยังไงต่อ ก็4โมงเย็นนะครับ เดี๋ยวผมไป จีบลีอาต่อนะครับ ลีอาจะมาตรง Stardrop Saloon ตรงนี้นะครับ โอเค ผมซื้อสลัดไปเลย ซื้อ3อันเลย คือจีบลีอาต้องใช้สลัดนะครับ ซึ่งมาตอนไหนเนี่ย <laughs> มาตอนไหนเนี่ย สวัสดี แซม โคล่าเย็นๆเหรอ แซมชอบโคล่าเหรอ ผมขอซื้อได้ไหม โอเค แซมกินง่ายนะครับ เราจ่อโคล่าแล้วก็ให้ตรงนี้เลยนะครับ อาริอาไม่มาเหรอ วันนี้วันเสาร์ถ้าเรียมาจะมาฝั่งซ้ายนี่ ครับ โอเคดีนะที่บ้านฉันอยู่ใกล้แหล่งน้ำน่ะเลยช่วยคลายร้อนได้มากเลยตอนนี้หน้าร้อน <laughs> หน้าร้อนแต่ตอนนี้ฝนตกนะลีอา พอดีฉันไม่ค่อยถูกกับความร้อนสักเท่าไหร่อ่ะโอเค นี่ชวนคุยแล้วก็ให้ของขวัญนะครับ ลีอาตอนนี้เท่าไหร่แหละ1ดวงโอเค เพราะผมต้องรีบให้วันนี้เพราะพรุ่งนี้วันอาทิตย์เนี่ยมันจะรี <laughs> ของขวัญนะครับ แล้วก็เตรียมไว้2อันสำหรับอาทิตย์นี้นะครับของลีอา ผมจะตั้งใจจีบลีอาอย่างเต็มที่นะครับ โอเค ผมลืมไปนะครับ bundle ผมได้เพิ่มอีกอันหนึ่งนะครับก็คือ อันนี้นะ bundle ของฤดูร้อนนะ เอาไปใส่ bundle ก่อนนะครับ โอเคนะครับก็มี spicy นะครับมี grape แล้วก็ sweet pea เรามาดูกัน รางวัลใหญ่คือซ่อมสะพานนะครับแต่ว่าตอนนี้ยังนะครับ โอเคเป็น summer seed นะครับนี่โอเคเยี่ยมมาก นะครับผมหาเรื่อง <laughs> ให้ขยันปลูกอีกละ โอเคไม่เป็นไรนะครับ ช่างมัน เพราะว่าปลูกไปพอมันโตเราก็ได้ตังค์นะครับ เราอย่าขี้เกียจนะครับเราต้องขยันเข้าไว้นะครับเพื่อที่จะเอาตังค์ไปจีบสาว <laughs> โห พริกโตแล้วนะครับโตไวมากนะ <laughs> ผมเพิ่งเดินวนมาดูนะครับว่ามันโตแล้วนะครับโหโตไวมากโตไวมากดีมากนะครับ โอเคเดี๋ยวดูครับว่าราคาเท่าไหร่นะ อันดับแรกคือเก็บสีทองไว้1อันนะครับแล้วก็ไปดู bundle ก่อน bundle พริกนะครับพริกก็คือของฤดูร้อนนะพริกใช้ธรรมดา1อันนะครับ ไม่ได้ใช้สีทองโอเคเพราะฉะนั้นเราเก็บพริกไว้1อันพอนะครับผมเอาไปใส่ไว้ในนี้นะ ปุ๊บที่เหลือขายหมดนะครับ โอ้เดี๋ยวดูกันนะว่าได้เท่าไหร่นะเพราะว่ามันผลผลิตมันไวมากนะ โอเคอันนี้เดี๋ยวค่อยปลูกแล้วกันนะเพราะว่า เดี๋ยวรอต้นอะไรมัน ต้นที่แบบเก็บแล้วมันหายไปก่อนแล้วค่อยปลูกอันนี้นะ ไปนอนกันดีกว่า ฟืบ อันนี้นะครับคือ bundle ที่เราทำเสร็จเมื่อกี้นะแล้วก็เราต้องนอน1คืนนะเพื่อ ให้สร้างให้เสร็จนะอันนี้เป็นรถไฟนะโอเคมาดูกัน จูนิโมนะครับมาซ่อมให้เราตอนกลางคืน แค่พริกนะครับนี่ที่เราเก็บได้แบบมารวดเร็วมากคือ800กว่าบาท ครับทีนี้สำหรับ ฤดูนี้เราจะร่ำรวยเงินทองกันแล้วนะครับเพราะว่ามีหลายต้นมากที่ปลูกไว้ วันที่7ฤดูร้อนเดี๋ยว EP นี้เอาอีกสักวันหนึ่งนะ พยากรณ์อากาศพรุ่งนี้แดดออกนะครับแล้วก็ดูดวง วันนี้ดวงธรรมดาโอเคน่าจะงดลงเหมืองสักวันนะพักผ่อนบ้าง ปลาอบนะครับ เป็นเมนูใหม่ เมื่อใดที่เจ้ทำเมนูนี้นะ แมวสองตัวที่บ้านก็จะมาพร้อมร้องกันระงมเลยอะเจ้ก็เลยต้องมีผู้ช่วยไว้อีกคนหนึ่งเพื่อกันไม่ให้นางกระโดดขึ้นมาบนเคาน์เตอร์น่ะ เธอต้องแน่ใจว่าปลาของเธอสดพอและดีมากนะ ถ้าตกมาด้วยคันเบ็ดของเธอเองเนี่ย ทีเนี้ยมาดูกันนะยะ เจ๊จะวางชิ้นปลาลงบนต้นหอมมันได้กองไว้ในจานแล้วก็แบบ แล้วก็ได้เป็นปลาเนี่ย เมนูใหม่นะครับผม แต่นี่โอ้ไวมาก โอ้ radish นะครับ เป็นหัวอะไรสักหัวหนึ่งนะครับ ตรงนี้เมลอนนะยังไม่โผล่ขึ้นมานะครับ โอเค อันดับแรกคือดู bundle ดู bundle ก่อน ไม่ได้ใช้ radish นะครับ แต่มีความทะเม่งทะเม่งว่ามันจะใช้อยู่สักที่หนึ่งเดี๋ยวดูก่อน ผมก็จำไม่ได้นะ ดูก่อนไม่มี โอเค ไปดูปลาไม่มีแน่นอน ตู้นิรภัยตังไม่มีแน่นอน เดี๋ยวดูก่อน radish ไม่มี โอเค ขายได้หมดนะครับ แต่ตามหลักการของผมคือเก็บสีทองไว้หนึ่งอัน ปุ๊บ แล้วก็ทิ้งหมดเลย นี่ขายหมด แล้วก็ปลูกอันนี้นะ เพราะว่าเมล็ดมันแจกมาฟรีครับ ปลูกปลูกปลูกไปก่อน โอเค แล้วก็รดน้ำนะครับ ขออนุญาตรดน้ำก่อนนะ โอเค รดน้ำเสร็จเรียบร้อยนะ มาดูผลไม้หน่อย มีอะไรบ้าง มีแต่ของธรรมดาหมดเลยนะ แบล็คเบอร์รี่ แบล็คเบอร์รี่ใครชอบอะนะ ลีอา เออ ลีอาชอบแบล็คเบอร์รี่ แต่ไม่ใช่ที่สุดเนี่ย สลัดชอบที่สุด เพราะฉะนั้นแบล็คเบอร์รี่ผมก็เก็บไว้ เอ้ย เดี๋ยว แบล็คเบอร์รี่ใน bundle มีไหม <laughs> ขอดูก่อนนะครับ นี่ใน bundle มีนะ แบล็คเบอร์รี่มีนะ เก็บไว้เป็นของฤดูหน้านะครับ แต่ผมมีถ้ำผลไม้ยังไงล่ะ มันก็มาฤดูไหนมันก็มานะครับ มันจะสุ่มมานะ โอเค ขายของไปก่อน ฟึบ ปึ๊บ โอเค สำหรับวันนี้ทำอะไรดี วันนี้ผมจะไม่ลงเหมือง โอเค ผมรู้ละ ผมจะทำที่เจาะยางอีก2อันนะ ใช้ copper bar แล้วก็ wood copper bar จะพอไหม ปัญหานี่ โอ้โห ใช้กี่อันนะ ใช้2อันต่อ1อัน ไม่ได้นะครับ <laughs> copper ไม่พอนะครับ ต้องไป ยังไงก็ต้องไปลงเหมืองนะ โอเค เพื่อหา copper มา เดี๋ยวผมไปลงเหมืองก่อนแล้วกันนะครับ เออ ลืมไป <laughs> พอเราลงเหมืองนะครับ นี่ เรามีรถไฟแล้วนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ ที่ใกล้บ้านที่สุด พอเรากดตรงนี้ เราบอกไปเหมืองแร่ แล้วมาเหมืองเลย <laughs> ชีวิตอยู่ดีกินดีนะครับ เพราะฉะนั้น เดี๋ยว 60 ไม่ได้นะครับ 60 เป็นไอ้นี่ละ 55 ก็ไม่ได้ 50 ไม่ได้ 45 <laughs> ผมกำลังหาชั้นที่เป็นสูงสุดของ copper อยู่นะครับ 35 ไม่ มันมืด 30อ่ะ30โอเค มืดก็ไม่เป็นไร ผมมีแสงสว่าง แล้วดาบผมดีพอนะครับ มั่นใจ เดี๋ยวดูก่อน นี่ โอ้โห ทีเดียว นี่ครับ ผมมาหา copper นะ copper เราต้องมาหาชั้นที่มัน copper ออกดีๆนะครับ เพราะฉะนั้นแล้ว ปุ๊บ ตีไป อู้ นี่ ดาบเราดีนะ ดาบคือตอนนี้คือดาบดีมาก ดาบเป็นของชั้นล่างนะครับ แต่ผมมาตีในชั้นนี้ก็เหมือนแบบ OP ครับ Overpower นะครับ คือชั้นนี้สู้ผมไม่ได้แน่นอนนะ โอเค ผมขุดไป นี่ pickaxe เราก็ขุดทีเดียวพังนะครับ แบบชีวิตอยู่ดีกินดี อึ๊บ นี่ โอ้โห <laughs> ทีเดียวค้างคาวร่วง คือดาบนี้แรงมากครับ นี่ คือดาบของชั้นสูงครับ แล้วเรามาตีชั้นต่ำอันนี้ one hit ครับ โอเค เดี๋ยวขุดไปนะ หาทางลงก่อน มีไหม ถ้าไม่มีผมขึ้นนะ ผมไม่สนละ นี่ ขึ้นนะครับ แล้วก็มาลงใหม่นะ เป็นลดมาเหลือชั้น 25 พอ ให้มันสว่างสว่างหน่อย ผมมาหาแค่ copper นะครับ แค่นิดๆหน่อยๆก็ไปแหละ อึ๊บ ที โอ้โห ทีเดียวร่วง OP จัดๆเลย เหมือนผมมาโกงครับ <laughs> แต่แค่มาหา copper นะ อย่าว่ากันเลย โอเค นี่ครับ เป็นชั้นของ copper ฟรึบ นี่ เดี๋ยวหาเสร็จแล้ว เดี๋ยวผมตัดไปตอนหาเสร็จเลยดีกว่านะ โอ้ ตอนนี้ผมรู้สึกเหนื่อยนะครับ เดี๋ยวขอดูก่อน โอเค copper พอแล้วนะครับ <laughs> พอสำหรับแค่ตอนนี้นะ แต่แค่ว่า คือผมแค่ต้องการมาหาแค่นี้แหละนะ เดี๋ยวหาเยอะกว่านี้ไม่เป็นไร เดี๋ยวมาหาใหม่ โอเค ตอนนี้บ่าย 2เนี่ยผมไม่เสียเวลาเดินเลย เนี่ยผมกลับไปที่ป้ายรถบัสนะครับ แล้วก็ <laughs> เยื้องมาอีกนิดนึงก็เป็นบ้านแล้ว โอเค เขาก็เผา copper bar 4 อันนะครับ นี่ เดี๋ยวรอให้เสร็จเลยนะครับ ปุ๊บ เก็บของ เก็บแร่ เก็บให้หมด เก็บ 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 โอเค แป๊บเดียวครับ copper bar มันไม่ช้านะครับ มันเผาง่ายมาก โอเค แล้วผมก็ทำที่เจาะยาง 2 อันนะ แล้วก็เก็บไม้ไว้ ต้นนี้คือต้นเมเปิลนะครับ ที่ผมเจาะไว้นะ แล้วก็เราต้องเอาต้นอื่นนะครับ เพื่อที่จะได้ของไม่ซ้ำกัน เดี๋ยวขอดูข้างล่างก่อนว่ามีไหม โอเค นี่ต้นเมเปิลนะครับ นี่ต้นอีกต้นหนึ่ง ต้นอะไรไม่รู้นะ แล้วก็ต้นยึกยึกยือยือนี่อีกอันหนึ่ง โอเค โอ้ ขวางทางเกะกะ เกะกะ โอ้ยเดี๋ยว ขุดกลับ <laughs> ขุดกลับ มาตรงนี้ดีกว่า มาตรงนี้ ไอ้ต้นยึกยึกยือยือตรงนี้นะครับ โอเค ติดอะไรเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> แรงจะหมด โอเค ต้นยึกยึกยือนะครับ แล้วก็ต้นพุ่มหนานะครับ โอเค ปุ๊บ โอเค นี่เป็นต้นนี้กับต้นนี้ ต้นเมเปิลเรามีนะครับ คือแค่ต้องการทำ bundle ครับ มีแค่นั้นเลย จุดประสงค์นะ ตอนนี้4โมง เดี๋ยวผมไปดูว่าลีอาอยู่ตรงที่แม่น้ำหรือเปล่านะครับ เพราะลีอาจะชอบไปวาดรูปนะครับ ในวันธรรมดา แล้วก็วันศุกร์เสาร์นี่จะอยู่ที่ซาลูน อ๋อใช่ โอ้โห ศุกร์เสาร์อาทิตย์ผมไม่เคยแวะมาดูนี่เลย มันจะมีของมาขายนะครับ อู้ 4,000 กว่านะครับ เป็นต้นเชอรี่นะครับ ฤดูใบไม้ผลิ ผลิ อ๋อ ผลิคือฤดูแรกนะครับ นี่ octopus นะครับ ก็หมึกสาย ไม่มีใน bundle นะครับ ผมไม่ซื้อนะ poppy มีนะ ผมซื้อไว้ โอเค bullhead ผมได้แล้ว ตัวอันนี้ shell นี่ต้องใช้เหมือนกันนะครับ ซื้อไว้ โอเค rare seed หว่านในฤดูใบไม้ร่วง ต้องใช้เวลาทั้งหมดในฤดูกาลเพื่อเจริญเติบโต เป็นเมล็ดหายากนะครับ ซื้อไว้แล้วกัน มันหายาก <laughs> มันเขียนว่าหายากก็เลยซื้อไว้ มาดูว่าลีอาอยู่หรือเปล่านะครับ ไม่อยู่ โอเค แสดงว่า อ๋อ ศุกร์เสาร์อาทิตย์อยู่ที่ซาลูนแน่เลย นะ น่าจะเพิ่งเดินออกจากบ้านไปซาลูนแน่เลยครับ มานี่ สวัสดี โอเค แจ๊ด เชนไม่ค่อยอยู่บ้านอ่ะ ป้ามณีก็เลยงานยุ่งทั้งวัน เพราะแบบนี้แหละ หนูเลยต้องสร้างเกมเอง <laughs> น่าสงสาร ป้ามณีกับเชน โอเค เดี๋ยวผมไล่ตามเนี่ย หาลีอา เมื่อกี้ผมไปแวะดูที่ซาลูนมา ลีอาไม่อยู่นะครับ ผมก็เลยแวะมาเก็บของที่ชายหาดสักนิดนึงแล้วกัน เดี๋ยวค่อยไปดูซาลูนใหม่อีกทีตอนเย็นนะครับ โอเค โอ้นี่ <laughs> อยู่นี่นี่เองแม่นาง ฉันมาฟังเสียงทะเลน่ะ โอเค นี่ โอ้ จะให้เบิ้ล มาฟังเสียงทะเลมันเพราะดีใช่ปะล่ะ ประโยคเดิม <laughs> ขอดูก่อน ขอ2ดวงอ่ะ ฮะ เริ่มต้นคือต้อง2ดวงก่อนนะครับ นี่ ทีนี้เราจะมีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับลีอานะครับ ต้องไปบ้านที่ลีอานะครับ น่าจะสักเช้าๆค่อยไปนะ ตอนนี้ยังไม่ไปก่อนนะ น่าจะเป็น EP หน้าแล้วกันนะครับ โอเค เดี๋ยวผมไป น่าจะไปนอนดีกว่านะ เดี๋ยว EP หน้าเราไปบ้านลีอากันนะครับ ว่าจะเจอเหตุการณ์อะไร ซึ่งผมเล่น Stardew มาก่อนอันนี้ก็ไม่เคยจีบลีอานะครับ ไม่รู้ว่าจะเจอ story อะไรนะ ผมก็ตื่นเต้นเหมือนกันนะครับ โอเค ไปนอนดีกว่า โอเค เข้านอนกัน เมียว มี skill อะไร up บ้าง ไม่มีนะครับ โอเค มาดูผลประกอบการกันนะครับ อันนี้นะครับที่เพิ่งโตไป คือโตไวมากนะครับ แล้วก็ผลดีด้วย 2,000 กว่าบาทเลยนะครับ โอเค ก็ โอ้ <laughs> ร่ำรวยเงินทองครับ โอเค ก็จบกันไปนะครับสำหรับ Stardew Valley นะครับสำหรับ EP นี้นะ ก็ใน EP หน้านะครับ จะเจอเหตุการณ์ของลีอา แบบเจอเหตุการณ์อะไรครับ ก็เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับ ก็สำหรับ EP นี้ขอลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบายครับ จุ๊บๆครับ จุ๊บๆ